ยิงตัดขอบวงแบบนั้นเป็น
ยิงไปสิบสาม kill ยัดเค
เอฟ เอที่รับได้ครับ return ตรงนี้ไม่ต้อง
สิบสาม kill จาก CGG ครับคุณผู้ชมครับ
return แล้วเพราะว่ายิงใส่เดียว
อ่ะยินดีต้อนรับครับผมคุณผู้ชมครับมาแล้วครับผมนะสำหรับค่ำครับผมนะวันอาทิตย์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันวันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ้าแล้วครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับผมนะกลับเข้ามาแล้วมา
นะครับเล่นได้ทั้งสองเวอร์ชัน
ใช่ครับ
เกมแรกวันนี้ผมบอกได้เลยว่าที่ตึงๆวันนี้ที่เด่นๆนะ
เลย มีสิ่งใหม่ต่างๆมากมายภาพกราฟิกเอฟเฟกต์อาวุธและการบู๊ ที่จัดเต็มมากขึ้น
Attack All Round เค โอจี
สามารถเล่น
King of Gamer Club สองทีมฮะ
ร่วมกันได้ทุกโหมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าคุณไป Free Fire Max แล้วจะเล่น Free Fire เดิมเล่นกับเพื่อนที่มี
ผมบอกเลยว่าวันนี้คือวันเก็บแต้ม
Free Fire เดิมไม่ได้นะ มันคือเกมเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้คือวันเก็บ
ท่านผู้ชม แค่
ถูกต้อง
แต้มของ
นั้นเอง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีแบบกิจกรรมเพื่อนชวนเพื่อนด้วยยิ่งชวนเยอะยิ่งดีครับ
CGGG ครับเพราะฉะนั้นก็ ทำให้ได้แล้วกันสำหรับ CGGG ครับผม นะครับ
อืม ถูกต้องครับ อันนี้เด็กที่บ้านผมดื้อแล้วครับ
มาฮะมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
อืม
วันนี้ต้องมาขอบคุณสามสิบห้าดวงจากเด็กชายณัฐวุฒิขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ ดีแท็นะครับทางด้านของบูเอฟชลบุรีครับแล้วก็
พี่ซันคือที่หนึ่งในใจหนูเฮ้ย
กันเนียเมนครับ แล้วก็อิชิตันด้วยครับ
ปากหวานซะแล้ว
ใช่ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุก ทุกท่านที่คอยสนับสนุนกัน แล้วก็ซัปพอร์ตกันนะ
ครับผม
เช่นเดียวกับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมตรงนี้กันด้วยฮะ
ขอบคุณยี่สิบดวงนะฮะขอบคุณลิเดียครับผมนักพากย์คู่นี้น่ารัก
มาเปิดสนามกันต่อสำหรับในวันที่สองของสัปดาห์นี้ฮะ
คือเอาเอาตรงๆนะใบโตะเขาอยู่กับใครก็ได้
ซีจีจีฮะจะมาที่หนึ่งทีมที่น่าสนใจใน
นะครับแต่เขาจะเข้าที่สุดก็คือเข้ากับบักต้า
แมตช์ของสวรรค์ครับ
ใช่ครับผมวันนี้ก็เป็นการแข่งขันที่เราย้ำไปแล้วนะครับเป็นกลุ่มเอ
จริงๆ พี่ซันชอบมากสำหรับไบโตะกับบักต้าเนี่ยสองคนเนี่ย
ซี ดี นะ
แต่ไม่ชอบตรงที่เขาเจิมแล้วมันก็จะพลาด
Attack All Around Fever บูเอฟชลบุรีครับ จัดเกชั่น Neolution eSport ครับนี่คือกลุ่ม
เขาชอบเจิมแล้วแล้วเราแพ้
A
ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
กลุ่ม C King of Gamer Club กับ Delta X เอ็กซ์ แอล eSport เจ
ครับผม
วี Sport กลุ่ม
พี่ย้ายจอหน่อยอ่าขอโทษครับ
C ครับกลุ่ม D CGGG CCG ปิ่นโตเกมมิ่งแล้วก็ พี ซี Sport ซี
ครับผม
เอส วายซี
ฉันต้องจอเล็กอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ก็คือทีมที่ไบร์ทพูดมาเมื่อกี้ก็คือในการแข่งขันวันนี้ทั้งหมดนะฮะ
เดี๋ยวบังสปอนเซอร์ไม่ได้ไม่ได้
พวกเขาจะลงสนามมาเจอกันนะ
อืม
ครับผม
ใช่ครับถ้าเกิดวันนี้คุณภาพเสียงเป็นไงนี่ขออภัยด้วยนะ เริ่มรู้สึกตัวเองแบบน่าจะเป็นภูมิแพ้อีกแล้วนะครับวันนี้
อืม
เออขอโทษไว้ก่อนเลย
ก็
วันนี้ขึ้น top หนึ่งของตารางแน่นอนครับขึ้น top หนึ่ง
อากาศอากาศด้วยตอนนี้ก็ เย็นๆนะฝนตกแล้วก็มารับชมเกมสนุกๆตรงนี้กันนะ
ถ้าวันนี้ได้สามสิบสองคะแนนเราขึ้น top หนึ่ง
ใช่ครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถูกโลกกับหน้าฝนเลยพี่บอล
นะครับไม่ใช่สามสิบสองคะแนนสามสิบสามนะเพราะว่าถ้าสามสิบสองนั้นแต้มจะเท่ากับ
หน้าฝนทีไรเมื่อไหร่เนี่ยเรียกได้ว่า
EVOS นะครับ แต่คือวันนี้เราจะเป็นการ
ไปตลอดนะ สู่ขิตตลอด
ฟึดฟัดตลอดนะฟึดฟัด
ที่เราแข่งมากกว่า EVOS
อืม
ตลอดนะ
Phoenix นะครับทุกคน
เมื่อวานมาเข้มนะกับปิ่นโตด้วยฮะ
นะครับเราแข่งมากกว่า EVOS Phoenix นะเพราะฉะนั้นก็ถามว่ามีโอกาสขึ้นไหมมีโอกาสแน่นอน
เดี๋ยวดูวันนี้ฮะสถานการณ์จะเป็นยังไงฮะอย่างน้อยหนึ่งบูย่าฮะน่าจะเป็นเป้าหมายของทุกๆทีมก่อน
นะครับถ้าเกิดว่าวันนี้สามสิบสามคะแนนเราจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งชั่วคราว
ก่อนที่จะไปดูกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนในวันนี้ฮะ
นะครับผู้ชม สำหรับทางด้านของ CGGG นะครับ
ปิ่นโตซีซั่นนี้ผมว่ามาดีนะมาดีเลยนะ
ครับปิโตหนึ่งแชมป์แล้วนะตอนนี้ปิโตหนึ่งแชมป์
ถือว่าทำผลงาน
ใช่ครับ
นะครับ
ได้ปกติเขาจะเป็นแบบพวกที่มันเร่งผลงานเอาไปปลายซีซั่นนะครับไม่รู้ว่าเพราะว่าซีซั่นนี้มี mid season ด้วยหรือเปล่า
ส่งเอายศคืนส่งดาวส่งดาวส่งดาวครับทุกคน
ถ้าเกิดนับว่า mid season เนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็ไม่แปลกที่ปิ่นโตเกมมิ่งจะเร่งผลงานมาได้เหมือนกันนะครับ
นะอันนี้บูเวฟชลบุรีครับผม
ต้องฮะ ดูกันไปเป็น week ๆฮะ
กองเชียร์เยอะเหมือนกันนะสำหรับทีมนี้ครับ
EVOS กับ CGGG เป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีในการเก็บบูย่าไปได้ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ
ครับ
เก็บไปห้าเก็บไปหกเลยฮะ
โมโม่ไม่ได้ลงใช่ครับโมโม่ไม่ได้ลงครับไม่รู้ว่าจะได้ลงเกมไหนหรือว่าจะไม่ได้ลงเลยนะวันนี้เดี๋ยวต้องดูครับ
บูเวฟชลบุรีครับ รวมถึงทางด้าน Attack All Around Attack All Around เลือกที่จะฟาร์มบริเวณมิมาสกิสตริปครับ
อืม
ขอสามสิบห้าคะแนนครับวันนี้ขอสามสิบห้าคะแนนบวกๆเพื่อที่จะขึ้นอันดับหนึ่ง
น่ามีรูปใหม่หรือเปล่าฮะสำหรับรูปนี้ฮะรูปของ อูนก๊อตนะ
อืมแล้วคุณนะถือว่า
ชั่วคราวสำหรับวันนี้ครับ
อืม
เหมือนถ่ายรูปใหม่กันมาหมดเลย หอยสังก็เหมือนเป็นรูปใหม่ครับ
นะครับเผื่อพรุ่งนี้ EVOS พลาดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเป็นที่หนึ่งต่อไง
ใช่ฮะดูดีขึ้นนะ
อืม
Attack All Around ที่พี่เมฆเจอมาด้วย
ใครจะไปรู้
เมื่อวานค่อนข้างแม่นนะครับ
นะครับ
มีทีมที่พี่เมฆเนี่ยได้ทายกันไปแล้วก็ถูกด้วย
ครับ
ได้บูย่ามาด้วยฮะ
โลโก้ก็เหมือนจะมีพื้นหลังสีดำนะพี่บอลใน Attack All Around
อืม เท่มาก
เหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับรวมถึงสียูนิฟอร์มด้วยฮะ
ใช่ฮะ ใหม่ทั้งชุดฮะ
เมื่อวานนี้การแข่งขันก็ดูเดือดเหมือนเคยนะครับรับชมกันไปยาวๆศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาเดียวนะหนึ่งทุ่มตรงครับ
เกมเท่าไหร่นี่เกมแรกเลยครับผมนี่เกมแรกของวันนี้เลยครับดีที่ฝนไม่ตกนะวันนี้
อืม ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ดีที่มันหยุดไปแล้วครับมันหยุดช่วง
รับชมเกมสนุกๆตรงนี้กันต่อนี่เพิ่งจะเริ่มเกมนะทุกคนนะ
ช่วงตอน ค่ำๆหน่อย นะครับ
ไงฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันด้วยว่าการแข่งขันของเราเนี่ย
ช่วงตอนหกโมงครึ่งอ่ะ นะครับอันนี้ทุ่มครึ่งนะ ถือว่าดีมากถือว่าดีมาก
ดูเดือดขนาดไหนอะ
แล้วก็อย่าลืมแชร์ Free Fire Max ไปด้วยครับ
ครับผม
แชร์ไปเลยชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันครับ
อย่าลืมครับไปลงทะเบียนได้นะ Free Fire Max นะครับผม
อืมต้องฮะเจวียังฟาร์มอยู่ฮะค่อนข้างเงียบนะกับช่วงต้นเลยฮะยังไม่มีตี้ไหนปะทะกันมากเท่าไหร่ฮะ
นอนตกได้สี่แล้ว ขึ้นแดงไม่ได้หรอกต้องให้พี่ขึ้นก่อน
ครับผมเพราะจริงๆมีน้องๆหลายคนมาถามพี่บอลว่าเอ้ยพี่ไบเล่น Free Fire หรือเปล่าอะไรเงี้ยเล่นนะแต่ตอนนี้ผมอยู่ใน
อืม
Free Fire Max นะครับคนไหนอยากยิงก็สามารถเข้า Free Fire Max มาเล่นกับผมได้นะฮะ
ใช่ฮะชวนเพื่อนกันมาตอนนี้นี่มีคนลงทะเบียนล่วงหน้ากันแบบหลักแสนนะทุกคนนะอย่าให้ตก
เออ
ครับ
เทรนนะ
ใช่ครับ
มาลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะ
ขอไปฮะ เจ วี ไหมเจวีมีครับเจ
แต่ระวังโดนผมยิงนะเข้ามาระวังโดนผมยิงนะ
วีมีแล้ววงสวยๆครับ cggg ครับ
นี่
เออขู่ไว้ก่อนด้วยเล่นก็เล่นไม่ค่อยเก่ง
ผม สวยสวยสวยต้องดูว่าจะยังไงฮะ
ธรรมดาที่ไหนก็ถ่อมตัวไปงั้นแหละถ้าลงนี่ก็น่าจะโปรลีกระดับท็อปๆอยู่
ยังไม่มี first blood บ้านผมฝนตกอ่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนพก
อันนี้ซีซั่นเนี่ยโดนผมแน่นอนผมบอกเลย
โอ้โห
ร่มด้วยนะ
โดนผมพากแน่นอนใช่ไหม
มันมาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยนะครับ
ใช่โดนผมพลาดแน่นอน
<laughs>
มันคิดจะตกมันก็ตกเลยอะไรเงี้ย
อุ้ยล่าสุดคุณบอลคุณต้าเขาบอกเขาจะเลิกพากแล้วตอนเนี้ย
จริงเหรอฮะทำไมฮะ
เออเขาจะออกไปทำทีม Free Fire แข่งแล้วจะไปเป็น
เออ
นักแข่งแล้วคุณต้า
ก็ถือว่าฝีมือแกมีอยู่แล้วนะ
อืม
เล่นโชว์ใน stream ทีไรก็จบอันดับสุดท้ายตลอด
ใช่อันนั้นเขาจงใจนะเขาแบบอยากอยากให้
เออ ปล่อยไก่ปล่อยไก่
น้องๆหรือใครสักคนที่มาเล่นในห้องเดียวเขาเนี่ยได้รางวัลดีๆไงเขาก็เลยไม่เอาดีกว่า
โดนบูเขาเขาเข้มว่ะ
อืม
เดดบูจะแบบออกทะเลนทะเลนหน่อยอะ
ทำทำเป็นปล่อยไก่นะจริงๆก็มีฝีไม้ลายมือฮะ
ออกมึนๆหน่อย แต่โดนบูคือแบบดูเขาเข้มนะ
อืมมีของคนนี้ไม่มีของเดี๋ยวเขาจะเลิกพากแล้วนะครับท่านผู้ชมนั้นใครก็ฝากติดตามเขาไว้ด้วยนะครับตอนนี้
อันนี้คือดูจากรูปนะ ไม่ได้ดูจากลักษณะนิสัยนะดูจากรูปนะ
นักพากย์ของเราก็มีไกมีไปเป็นโค้ชด้วยนะ
เออโดนเขาจะแบบดูนิ่งๆเข้มๆเดดเขาจะทะเลนทะเลนหน่อย
อ่ามีไปเป็นโค้ชด้วย
นะครับ
โอ้นี่จะมีนักพากย์ไปเป็นนักแข่งอีก
เออ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับไม่ธรรมดาบอกเลยว่าเราสี่คนนี้
โอ้ไม่ธรรมดา
ขายปิ้งไก่ตรงนี้แหละคนเยอะที่ขายเลย
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
ส่งมีส่งเปล่า
ความฝันของน้องๆฮะดูกันไว้แล้วก็เอาไว้ใช้อนาคตเนี่ยอาจจะ
ขอภายในแบบชั่วโมงครึ่งนะ ถ้าส่งเป็นวันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเสีย
ได้มาอยู่ในจุดจุดเดียวของหลายๆทีมตรงนี้ด้วยฮะ
นะครับ อยากกินอยู่นะปิ้งไก่อ่ะกินกับส้มตำเมื่อวานมันกินส้มตำมาแต่ไม่มีปิ้งไก่
ตัวของเด็ดบูจาก ซีจี จีจี ครับคนนี้ฟอร์มดุเลยนะตัวกลั่นเลย
ใช่ครับ
เสียดายมาก
ครับสำหรับเด็ดบูช่วงนี้ฟอร์มดีมากๆครับ
ของจริงเลย ของจริงเลยฮะเดดบูเนี่ย
ครับ
โอ้แล้ววันนี้ต้องมาเจอพี่น้องอย่างดนบูด้วย
อืม เอานะเจอกันเองนี่
แล้วก็เจอลูกพี่อย่างดีมบูด้วย
จะเป็นยังไงฮะสองทีมนี้แต่ว่าผลงานดูค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะเพราะว่าตัวของ
นะครับผม
cggg เองก็มาได้ดีมากๆสำหรับในซีซั่นที่ห้านี้ฮะ
โดนบูกับเดดบูเป็นอะไรกันครับอ่าเดดบูเป็นพ่อครับโดนโดนโดนเป็นลูก
แต่งแชมป์เลยก็ว่าได้ฮะในเรื่องของการแย่งกับตัวของ e v o Phoenix หรือว่าอีกหลายๆทีม
ครับผม
เค โอ จี เยอะแยะมากมายแท็กออราวตรงนี้ด้วยฮะ
เค โอจีฟอร์มดีเคโอจีฟอร์มดีครับกองเชียร์ เค โอ จี ไม่ต้องห่วงครับอันนี้อันนี้บอกกันตรงๆนะ เค โอ จี เป็นทีมที่มาตรฐานฟอร์มเขาดีอยู่แล้ว
ค่อยๆฟาร์มกันไปก่อนครับช่วงนี้ครับสำหรับแผนที่แรกเกาะสวรรค์ก็ได้รับชมกันสี่แผนที่ครับ
อาจจะมีแบบแผ่วสักแป๊บหนึ่งแต่เขาก็สามารถกลับมาได้ตลอดสำหรับเค
เกาะสวรรค์แดนชำระบาปครับทะเลทรายแล้วเดี๋ยววนมาเกาะสวรรค์อีกหนึ่งรอบ
โอ จี นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเชียร์ เค โอจีนะ
ตอนนี้กำลังจะจบวงที่หนึ่งนะครับยังไม่มีการปะทะกันใดๆทั้งสิ้นอยู่ครบ
ป่านนี้คือเราไม่ต้องมานั่งลุ้นแบบนี้หรอกจริงๆ เพราะมาตรฐานเขาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับสำหรับ
สี่สิบแปดหัวสิบสองทีมครับ
เค โอ จี
ใช่ฮะโอ้โห
นะครับ
อยู่กันครบทุกทีมเลยฮะเกมนี้นิ่งมากฮะสไตล์ยังไม่ค่อยแตกต่างมากเท่าไหร่ฮะดู
อืม
ครับ
แล้วหลายๆทีมยังเน้นไปเรื่องของการเอาอันดับมากกว่า kill นะ
โอ้ first blood ไม่มีเลยว่ะหกนาทีครึ่งแล้วว่ะคุณผู้ชม
การรักษา position ค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญเลยฮะในการเล่นเกมแบบ
วันนี้ครับ
Battle Royale เอาตัวรอดแบบนี้ฮะ อยู่กลางวงได้อ่านวงเก่งๆขึ้นมามีโอกาสได้ยิงเยอะๆฮะถ้าไปแรกเนี่ย trade ขึ้นมา
อันนี้เจวีนะครับผม
ในเรื่องของจำนวนผู้เล่นอาจจะลำบากในช่วงท้ายวงก็ได้ฮะ
พี่พี่ไม่เป็นซันบูเหรอ
รักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาครับรับรองว่ามีนักแข่งของคุณเนี่ยเข้ามาอ่านแน่นอนนะ
ไม่ไม่เป็นไม่เป็น ซี จี จี ใครลงบ้างแล้วไม่ดู
อืม
สามารถมาดูกันได้เลยครับ
เหรอเมื่อกี้ เขาจับภาพมาสามรอบแล้วเนี่ย
ใช่ฮะเจ วี ฮะขยับแล้วฮะ
เฮ้ย
ใกล้มาตรงนี้วิ่งไปเรื่อยๆฮะถือว่าพื้นที่แถวนี้
ดีบูเลิกแข่งแล้วล่ะครับใช่ครับณตอนนี้คือเลิกครับแต่อนาคตอาจจะกลับมาก็ได้
Attack All Around เองก็ฟาร์มเสร็จไปหมดแล้วนะ
เออ
เคลียร์กันไปหมดแล้วครับรวมถึงตารางคะแนนอัปเดตกันสักเล็กน้อยนะครับตอนนี้หลายๆทีมก็ทำผลงานดีขึ้นมานะครับ
เปิด เดลต้าเอ็กเห็นแล้วครับว่ามีการมูฟกันครับผม
มีตัวบูเวฟชลบุรีเจวีเนี่ยแหละครับรวมถึง
จะเปิดหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
เอ็ก เอ็กซ์ แอล ด้วยที่อยู่ใน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะ
ครับ
อันดับยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ครับ
อืม
เรามีการยิงกันครับจากป้อมครับนี่ครับเจวี
แต่ที่น่าใจหายจริงๆเลยพี่บอลอันดับ ยี่สิบ เจ ที นะครับ
ใช่ฮะ เจ ที สายบวกฮะส่วนใหญ่เขาจะเหลือรอดไม่ถึงช่วงท้ายเกมนะเปิดมาก็ยิงได้จริงนะ
ครับผม
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเทรดด้วยการที่แบบเก็บได้สี่แต่เสียไปสามเนี้ยจะเอาตัวรอดถึงในช่วงท้ายๆมันก็
ผมเชียร์พี่ซันจัดไป ได้ มาดูกันว่าพี่จะขาดใจไหมวันนี้
เลยไม่ค่อยมีแต้มมากเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อวานเจ็บคอเลยเมื่อวานตะโกนแสบคอเลย
ส่วนเอ เอ วันนี้ครับอยู่อันดับ สิบมาแล้ว CGGG ตอนนี้อยู่อันดับสองเลยนะ
เมื่อวานได้แชมป์ไง เอาซะแสบคอเลยครับ
เดี๋ยวรอ เค โอ จีลงสนามในวันนี้ครับ
อืม
เค โอ จี ยังแข่งน้อยกว่าทีมอื่นๆที่อยู่ในอันดับ leaderboard เนี่ย
ใช่
สี่ เกมเท่ากับว่าวันนี้เขาจะแข่งครบ สิบหก เกมนะครับ
yes
อืม
ต้องดูว่าจะทำผลงานขึ้นไปเกาะหัวตารางได้แค่ไหนครับ
ครับผม
ใช่ฮะ ต้องเข้มๆกันหน่อยฮะสำหรับวันนี้
พี่น่าจะทำทีมพี่ซันทำนะครับพี่ซันส่ง Pro League นะฮะ
ใกล้ช่วง mid-season มาอีกถ้ารวมวัน นี้แล้วก็น่าจะเหลือแค่ประมาณสามวันนะ
เผื่อใครไม่รู้นะครับพี่ส่งนะครับแต่ทีมพี่ตกรอบเฉยๆ
วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็รวมถึงวันที่สิบด้วย
พี่ส่งคนใน clan ลงครับผมนะซีซั่นนี้จบอ่ารอบสาม
เอ็กเอ็กซ์ แอลครับ
ยาวๆเลยฮะ
นะครับการคัดมันจะคัดทั้งหมดห้ารอบถึงจะมาเล่นตรงนี้ได้นะผมนะจะ
ตัวของจอมานฮะนี่ครับทีมที่ผมให้กำลังใจไว้
เจิม
ผ่านการคัด
ครับทีมนี้
ไว้เจิมไว้เจิมไว้
ห้ารอบ พี่ซันตกรอบสามซีซั่นก่อนตกรอบสี่แล้วตรงนี้มีประเด็นครับผมนะเอ็กซ์
เติมไว้ปะทะ ซีจีจีจีไปหน่อยอะปะทะทีมทีมอย่างนี้หน่อย
เอ็กซ์ แอลเจอกับทางด้านของ CGGG ครับผม
ลองดูว่าจะเป็นไงบ้างครับ
เออ
เอ็ก เอ็กซ์แอล
เอาเลยครับลูฟี่ฮาร์ดี้อลาสก้าเดดบูครับวันนี้ครับไม่มีโมโม่ครับ
ใช่ฮะรันเข้าไปก่อนเลยสำหรับจอมานนะ 阿拉สกาฉีกอยู่ด้านขวามือเหมือนจอมานไม่ได้เช็คด้วยมีโอกาสโดนยิงหลังตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะสำหรับตัวจอมาน
แล้วควักระเบิดจอมานปาระเบิดไปก่อนซีเจ้าน็อกเดดบูได้แล้วอลาสก้าสวนคืนกลางโคโน่ทันครับผม
อ้าวแล้วนั่นไงครับสิ่งที่ท้าทายไว้อยู่ที่กลางวงตรงนี้อาสกาคุมเชิงได้ค่อนข้างดีจอมานอยู่ในพื้นที่ลำบากต้องตามเพื่อนมาช่วยตรงนี้ก่อน
แล้วยังไงเดดบูเหมือนชุบขึ้นมาได้ครับผมแล้วเขาชาร์จแน่นอนครับจอมานโดดมายิงปากไอวอลปิดไปก่อนครับ
ไอวอตอนนะแถมยิงกลับเลยฮะ
แล้วสวนคืนโดยฮาร์ดี้ครับผมเอาเลยครับได้โอกาส counter attack แล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
และเข้าไปเล่นในนี้ยังไงดีแล้วดาวไปก่อนเป็น ที่แฮกเปิดได้สวยกว่าคิวนะแล้วน็อกดาวน์โดนซ้ำไปหน่อยทันทีเป็นเพื่อนใหม่ของคิว
ได้เปรียบแล้วฮะตอนนี้ครับเดี๋ยวต้องดูฮะว่าจะการไงต้องกลางโคโน่มาสวนช่วยกันยิงอลาสก้าน็อกเดโมนิกครับผมแล้วโดนสวนโดยจอมานครับ
จีอ่ะ บอกยังไงดีเหมือนจะจบไม่สวยมากเท่าไหร่ฮะอาสกาได้มาอีกหนึ่งเอ็ก แอล
แล้วฮาร์ดี้สวนกันหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าหรือสองต่อหนึ่ง
แบบที่นั่งลำบากแล้วฮะเหลือสามตอนนี้เหลือจอมานคนเดียวคนสุดท้ายฮะคนที่วิ่งไปก่อนคนที่เปิดงานให้กับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนร่วงลงไปหมดแล้วฮะ
ช็อตนี้คนสุดท้าย คนสุดท้ายคือจอมมานนะคุณผู้ชมครับ หนึ่งต่อหนึ่งเดดบูสวยงามและไม่เสียใครครับ
พยายามที่จะฉีกขึ้นมาแต่ดู สิบสองไปฮะตรงนี้ครับ เอ็ก เอ็กซ์ แอล
สี่คิวครับผมสวยๆครับ
แม่นจริงๆครับพี่บอลจังหวะนี้
โอ้โหใจหายแวบเลย
อื้อหือโอ้โหไปต่อ
เราเสียเปรียบก่อนครับผมนะเตเดชบูโดนชุบขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นฮีโร่เฉยเลยครับ
มาถึงก็ถ้าเปิดโปรขึ้นมาน่าจะ เอาเรื่องนะ
โอ้ใจหายแวบฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้เลยสิบสองไปก่อนนะแล้ว
ผมบอกเลยสวยงามฮะ
CGGG เหมือนจะเดินไปเล่นกับโจเวฟชลบุรีต่อด้วยครับ
โอ้โหนึกว่าจะเจิมแล้วเป็นอาถรรพ์จบสิบสองซะแล้วกู
ตัวของเจวี ครับ น็อกดาวน์แล้วเสียไปสองคนเลยครับ
เกือบแล้วเจิมซี
ตอนนี้เจอวิสกับตัวของบาลอนครับเหลือแค่เอเลนกับซินนอกเท่านั้นนะ
จีดีจีด้วยวันนี้ โอ้โห
แต่ผมว่าเขาทำได้ดีฮะในการ fight ตรงๆกับ CGG เป็นเขาเองที่เดินหาด้วยซ้ำไปฮะ
อื ม แต่ที่จริงทำ
อืม
position อาจจะไม่ได้จัดระเบียบอะไรให้เรียบร้อยฮะแต่ว่าการ
ดีแล้วนะครับที่จริงทำดีแล้วนะ นะครับการน็อกแล้วการเข้าอย่างนั้นถือคือถือว่า
trade กันแบบสามต่อสามแล้ววัด one on one เนี่ยจอมานเกือบทำได้แล้วจริงๆแล้วน่าเสียดายฮะ
มันมันเป็นเป็นเป็น basic แล้วอะ ที่จริงทำดีแล้วครับอันนี้อันนี้ต้องต้องชมนะครับ
ไม่งั้นขึ้นมาเนี่ย ซีจี
เอ็กซ์แอล
จีอาจจะเสียเกมนี้ไปแบบน่าเสียดายเหมือนกันนะ
นะ ครับผม
อาจจะจบอันดับที่ สิบสอง ก็ได้นะครับสำหรับ CGGG เพราะเมื่อสักครู่เนี่ย
โอเคอย่างน้อยได้สี่คะแนนคุณผู้ชมครับอย่างน้อยมาแล้วสี่คะแนนวันนี้
น็อกดาวน์กันไปคนละสามแล้วนะ
เราต้องการสามสิบสามคะแนนเพื่อขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับผมนะแทน
แต่ตัว CGGG ต่างกันนิดหน่อยตรงที่เพื่อนแค่น็อกดาวน์แต่ยังไม่ถึงตายครับฝั่งของ
อืมใช่อะ
อี โว Esport ครับวันนี้
เอ แอลก็คือตายแล้วสองคนในเรื่องการซ้ำเนี่ย
สามสิบสามคะแนนนะครับ
ต้องยอมรับว่า CGGG เด็ดขาดกว่าแล้วครับ
ถูกต้องฮะพื้นที่ที่ดีกว่าฮะตั้งรับรออยู่แล้วด้วยฮะเอาละฮะเกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้กำลังจะ
เกือบแล้ว กำลังดูบอลเฮ้ยดูบอลอะไรดูแข่งดิ
หมดเวลาในช่วงสามสิบวิในวงที่สองฮะ
เออดูบอลได้ไงดูแข่งดูแข่งดิ
นิวลูชันอีสปอร์ตครับพี่คิวครับต้นโอครับคาเว่นแล้วก็ปอนซัดโฟครับ
ครับผม
อืม
ฟาร์มอยู่บริเวณริเวอร์ไซด์ฮะโอ้โหอันนี้อันนี้ฟาร์มมาค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะของนี่เต็มอึกเหมือนกันนะพี่บอล
ของแรงเลยคนนี้ นั้นแน่นนะเต็มอึ๊บเลยนะ
สี่คิวไม่เสียใครเกือบแล้วเขาไม่ซ้ำไง
อืมเต็มอึกเลยอ่ะแบบแบกแบกหลัง
โอ้โห
ประเด็นคือเขาจะเดินเอาคนสุดท้าย
หักเลยอะตรงเนี้ย
ยาสี่ไอวอลอีกห้าระเบิดก็มี
เมื่อกี้เขาจะวัดกันคนสุดท้าย นะครับเขาก็เลยไม่ได้ซ้ำก็เลย
ของค่อนข้างครบ
อืม
ลุกขึ้นมาได้สี่คน
เลยฮะ
อันนี้ต้นโอ๊คคนเดียวนะต้นโอ๊คคนเดียวยังคนอื่นยังกล้องยังไม่จับนะครับ
นะครับ แต่ยังไม่ใช่ครับเราต้องเชื่อมั่นครับเย็ดเค
คาเว่นเหมือนจะไปเดินชนต้นไม้ฮะตรงนั้นเลือดลดไปนิดหนึ่งครับผม
มาลุ้นนะฮะว่าจะถึงหรือเปล่าสามสิบสามคะแนนนะฮะ
มือสไลด์มือสไลด์
สามสิบสามคะแนน
ผลงานยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ
ไม่ยากไม่ยากครับ เราเล่นกันสี่เกมใช่ไหมตกเกมละประมาณแปดจุดสองห้าก็กลมๆไปเกมละเก้าคะแนน
วงที่สองกำลังบีบเข้ามาครับจังหวะปะทะนี่น้อยมากนะเอ็กซ์ แอลก็เป็นทีมจอมปะทะอยู่แล้วด้วยครับไม่แปลกใจที่เมื่อสักครู่เนี่ย
ถ้าทำได้เกมละเก้าคะแนนนะครับผมนะ
เขาพยายามที่จะเคลียร์ตี้ทางด้านหน้านะเพราะจริงๆเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าตี้ทางด้านหน้าเป็นตี้อะไรนะครับ
สี่เกม แซงแน่นอน นะครับ
ต้องยิงน็อกดาวน์ก่อนถึงจะรู้
ใช่ฮะ เดลต้า X ฮะ
เจอใครครับอ่าเจอกับเอ็กซ์
เอาละฮะเหมือนจะโดนยิงจากด้านหลังจากหมายเลขสิบเอ็ดตรงนี้มาฮะ
แอลครับเมื่อกี้ เอ็กซ์ แอล จบไปแล้วครับ
แล้วจะเป็นตี้ของ ซี ซี จี ฮะ
นะครับ CGG ครับตรงนี้
ตำแหน่งตรงนี้ โอ้โหแล้วขึ้นไปชั้นบนสุดเลือกที่จะทำลายไอวอลก่อนเคาะเข้าไป
เมื่อสักครู่เขามีการกางโคโนคลุมไอวอลไว้นิดหนึ่งด้วยครับ
นี่ครับเป็นทางด้านของ Delta X นะฮะคุณผู้ชมอยู่
ใช่อ่ะ
เลยยังเคาะตรงนั้นไม่แตกแล้วเดลต้าเอ็กพยายามจะสวนกลับมามุมดีกว่านะ
ตรงนี้ฮะ
มุมดีกว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าจะยิงเจาะทะลุที่กำบังเขาได้หรือเปล่าครับ
เหมือนดูจากมุมเมื่อกี้หลังเราไม่มีเลยนะคุณผู้ชมน่าจะไกลสุดฝั่งโรงงานฝั่งนู้นเลยนะครับน่าจะเป็นจัดเคชั่นนะครับที่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าการ move เนี่ย
สาคูฮะ position แบบนี้พื้นที่ได้เปรียบน่าจะต้องอ้อมฮะ
move มาแล้วอยู่ยังไง
ซี ซีจีฮะน่าจะเข้าตัวของ Riverside ไม่ได้นะ
นะครับเพราะว่าหลังเราเมื่อกี้มีแค่เอ็กซ์
หาพื้นที่ไปก่อนนะ
เอ็กซ์ แอลทีมเดียวแล้วเอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล จบไปแล้วนะครับ
ชิงแล้ว
ต้องดูว่าเราจะเข้าวงหรือว่าเราจะทำยังไงครับเพราะ
เดลต้าเอ็ก
ดันแบบนี้เสียเวลาครับอืม
ว่าไม่มีใครอยู่กับเราเลย นะครับนะตอนนี้นะถ้า
มีฝั่งหนึ่งมี Neolution Esport ด้วยแล้ววงมันบีบมาแบบนี้เนี่ยทั้งซี
เกิดว่าเราไม่ move นะครับผม ต้องดูต้องดูฮะ
จี จี แล้วก็เดลต้าต้องไหลเข้าไปเจอกับ เจ วีแล้วก็
โอ้โห
Neolution Esport ด้วยครับแล้วบนสะพานพี่บอล
ถ้าทีมแน็กลง ทีมอื่นไม่
มีแท็ก
เอ
ได้เกิด
ออราว
เองอะ
โอ้โห
รออยู่ครับห้าตี้ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกด้วยมีโอกาสจะปะทะแบบเต็มๆครับ
อะไรครับเนี่ย
ต้องเลือกบวกสักตี้นะครับผมว่าน่าจะไปเจอกับตัวของ Neolution Esport ด้านในนะที่
ครับผม
Riverside แล้วเสียงยิงตรงนั้น
ไม่ได้เกิดเพราะว่าเขาไม่ได้ตายไงเขาเลยไม่ได้เกิดใหม่
น่าจะมีการเข้ามาจาก Attack All Around ได้อยู่อะ
เพราะว่าทีมที่ตายไงเขาไม่ตายสักคนใช่ไหม
position ที่ค่อนข้างเล่นลำบากนะกับทีมที่
โอเค
เล่นเกมค่อนข้างช้าแบบนี้ฮะ
ฮะ
ปะทะกันเลยไหมครับในจังหวะนี้พื้นที่เป็นนิวชั่นสปอร์ตที่ได้เปรียบกว่าครับ
ไทยลีกพี่ซันไม่ได้ตามเลยครับบอลฟุตบอลน่ะ เพื่อนพี่ซันเตะอยู่อ่าไอ้นี่นะเตะเพื่อนเพื่อน
อืม
ยิงกดเนินลงไปนี่ถึงแน่นอนฮะ
พี่ซันเตะไทยลีกนะ เตะไทยลีกคนหนึ่งนะครับ
นั่นไงฮะ
เนินเคาะลงไปเลยครับใส่ตัวของสมิงไปครับสมิงพราย
แล้วก็ มีรุ่นพี่พี่ซันเตะอยู่ดิวิชั่นหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ตรงนี้ไม่รู้จะพายอะไรแล้วแต่ว่ามีคนที่รอบเลนเข้ามาได้เป็นตัวแพทริกอ้อมมาทางด้านซ้ายครับแพทริกเข้ามาน็อกดาวน์ตัวของปอนแซโฟไปได้ก่อนเปิดได้สวยครับแล้วทางด้านของเขาเล่นจะตามเข้ามาน็อกตรงนี้น็อกสองเลยครับซีเนจีพื้นที่ได้เปรียบเนี่ยไม่เท่ากับตัวของนิวชั่นสปอร์ตก็จริงครับแต่
นะครับ แล้วแพทริกเปิดไปก่อนครับผมนะสำหรับปอนแซดโฟเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วโดน สองคนตรงนี้ครับโนชั่นอีสปอร์ตครับ เอาแล้วเอาแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้โห
ว่าการมาเปิดน็อกดาวน์
ครับโดนไดรฟ์แล้วเหลือต้นโอ๊กคน
คมจัดอะ
ได้แบบนี้เนี่ยมันปิดคิวไปก่อนสองน็อกดาวน์หนึ่งเหลือต้นโอ๊คคนเดียวครับนิวชั่นสปอร์ต
สุดท้ายครับนิวชั่นอีสปอร์ตครับ แต่ผมว่าไม่รอดยังไงเขาก็ต้องเช็คเลยฮะคุณผู้ชมแล้วแพทริกเห็นแล้วด้วยครับ
โอ้น่าเสียดายพื้นที่ก็ดีของได้ซ้ำไปนะแต่ว่าโดน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
แล้วยังไงจะเอาเลยไหมครับ
ตรงนี้ตามยัดเข้ามาไฟที่ดุดันจริงๆฮะแล้วไถก็มาหาคนสุดท้ายแบบนี้
ไม่น่ารอดครับผม จบแน่นอนสิบเอ็ดครับนิวชั่นอีสปอร์ตครับแล้วเรียบร้อยครับผมนะโดนซีจีจีครับเก็บไป
รอดยากแน่นอนนะ Evolution ตรงนี้คนเดียวฮะ eliminate ไปฮะจบอันดับ สิบเอ็ดนะยืนอยู่ได้ฮะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ฮะแต่สุดท้ายโดนเขาปาดไปเฉยเลยฮะ
หายไปแล้วสองทีมสองทีมเราฮันเตอร์น็อกต่อครับผมนะสำหรับซีพีซีครับผมนะเจอกับจัดเค
แทบจะไม่มีโอกาสได้ตอบโต้
สอง
ชั่นครับ
เลยครับตามมาเล่นต่อตรงนี้ฮันเตอร์ระเบิดใส่ตัวไอสองไปนั่นน่ะเทน่าเข้ามาเล่นกับสมายครับสมายน็อกดาวน์ไปครับพี่บอล
เอาแล้วครับผมนะขอบวงตรงนี้ครับ แล้วลูดไปลูดไปไม่โดนโดนอยู่นิดนึงแล้วลูดไปลูดไป
อืม ยังไหลต่อตรงนี้เรื่อยๆขึ้นมาว่าพีซีเหมือนจะทำได้ดีสำหรับทีมนี้เจ
ปืนอะไรครับเนี่ย แล้วโดนสวนด้วยลูกซองฮะ
ที คนเดียวคนสุดท้ายเดอะกอตอัดได้หนึ่งก็จริงทางด้านของสมายแต่ว่าไม่ไหวจริงเอานะ
มันจะไปสู้ลูกซองได้ยังไงครับผมนะจัดเคชั่นจบอันดับที่สิบตามตามกันไปครับ
จังหวะการปะทะ action เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับเกาะสวรรค์ตรงนี้
ยูเอ็มพี ฮะ
แล้วเป็นสองพี่น้องของ เอส วายซี
ลูดอยู่หลายแม็กเหมือนกันครับผมนะคุณผู้ชม
นะครับตรงนั้นที่ทำได้ดีด้วยทั้งพี ซี แล้วก็ตรง ซี ซีจีเลย
โอ้เสียดายเสียดายครับแล้ววงบีบมาอย่างนี้ cggg
แม้แต่ออราวยืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนครับจริงๆขยับน้อยมากเพราะวงมันบีบมาเข้าทางเขานิดนึงเหมือน
โอ้โหเราต้อง move ลงล่างว่ะ
อืม
กันครับ ตอนนี้ถ้าเกิดดูจากจุดที่อยู่ตรงกลางวงจะเป็นตัวของเจวีนะ
เราต้อง move ลงล่างนิดนึงว่ะคุณผู้ชม
แต่ก็น่าจะต้องเคลื่อนย้ายในไม่ช้า
อืมใช่ครับ
สวยละ
ไก่ปิ้งตรงนี้โดนทางด้านรีเทิร์นเคาะทักทายด้วยแต่ว่าเป็นตัวนายพันครับเค
เรานี่ครับผมนะเค โอจีเงียบอยู่นานครับยิงนาทีที่สี่ครับน็อกกะจากนายพัน
จีที่กล้องยังไม่ได้จับเลยวันนี้ ไปน็อกดาวน์ปีเตอร์มาได้ก่อนครับ
โอ้โห
ใช่ฮะปีเตอร์จากบูเอฟชลบุรีหรือเปล่าฮะเมื่อกี้
เราต้อง move อ่ะ เรามีรถปะวะถ้ามีรถทิ่มได้นะครับถ้าไม่มีรถเนี่ยอาจจะโล่งไม่หน่อยครับ
น่าจะเป็นทิศทางที่พยายามขยับเข้ามาตรง จุดกลางของแผนที่อยู่แล้วฮะ
แต่จะมีฝั่งเสาไฟแล้ว cggg โดนน็อกครับเดดบูอีกแล้วฮะ
ผักผักครับทางด้านของทูผักอะทูผักตรงนี้ใช่ไหมครับพี่บอล
น็อกที่สองของเดดบูครับผม
อืม
ไปเก็บ cggg มาฮะ
ผัก
ยังไงครับเดี๋ยวต้องดูแล้วตรงนี้ดักยิงง่ายๆสำหรับ
เห็นเน้นๆเลยแต่โอ้
เคโอ
ย
จี ฮะ
เกือบหลับ
โอ้โห high ground สวยๆครับถ้าเพื่อนมารีก็ผมบอกเลยว่ายิงฟรี
นายพันครับซัดเข้าไปตรงนั้นแล้วโอ้โหมันเป็นจังหวะวงบีบด้วยไหลมาแบบนี้นายพันเป้านิ่งเลยครับเจอกับโดนบูตรงนี้แต่วิ่งไปยิงไม่โดนแล้วโดนบูวิ่งเข้าหลบทางด้านของหลืบเข่าได้เด็ดบูไปปาระเบิดใส่โดมีฮอคอะ
ผมบอกเลยว่ายิงฟรี แล้วเดดบูสวนคืนด้วยระเบิดเอาดิ ลุกขึ้นมาอีกครั้งสำหรับเดดบูฮะ
น็อกดาวน์ลงไปแต่ยังไม่ถึงขั้นตายครับ
โอ้โห
แต่เราไม่เห็นครับเพราะว่าเป็นออฟซีแล้วเดดบู
เข้าโรงพยาบาลเฉยๆครับมีฮอค
เบียดกันอยู่สี่ตี้สามตี้ตรงนี้แต่ว่าซี
เก็บกันแล้วฮาดี้วางกับระเบิดแล้วซีจีจีจบครับผมไม่ไม่ใช่นะ
จียังไม่หยุดตรงนี้เก็บไปได้อีกหนึ่งตี้ฮะแล้วเก็บเอส
คนละทีมที่จบครับเรายังเจอกับอีกหนึ่งทีมอยู่ฮะคุณผู้ชม
วาย แซด พี ซี สปอร์ตไปด้วยฮะบูเอฟชลบุรีตกอยู่ในพื้นที่ที่ลำบากพยายามที่จะดันเข้าวงก็จริงแต่ว่า
ดูว่าเก็บไปฮะเหลือสองคนนะตอนนี้ฮะ
เค โอ จี ตรงนี้เควินได้มาอีกหนึ่งฮะ
เหลือสองคนครับผม
โอ้โหเควินได้มาอีกหนึ่งน็อกดาวน์ด้วยเควินยิงไม่หลุดจริงๆโอซาก้าไปปาดตัวปีเตอร์มาได้ปีเตอร์คนเดียวคนสุดท้ายนี่คือคนที่น็อกไปก่อนตั้งแต่แรกนะฮะ
นึกว่าเคลียร์เลยครับ ยังไม่เคลียร์ครับสำหรับซีจีจี ครับ แล้วตรงนี้เก็บครับผมนะโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดเหลือคนเดียวครับผมนะเป็นทางด้านของปีเตอร์ครับ
น่าจะ หมดหนทางในการที่จะไปต่อแล้วด้วยเสียคนวงเสียไอวอลอยู่แค่ต้นไม้ต้นเดียวสุดท้ายโดนยัดตรงนั้นไปฮะ
แล้วปีเตอร์ไม่น่ารอดครับผมฮะมุมอย่างนี้เรียบร้อยแล้วฮาดี้เก็บงานปีเตอร์ฮะ
คือกลายเป็นว่าเกมนี้นิ่งเอาเรื่องครับหลายๆทีมที่ปิดอีกหนึ่งทีมไม่ได้เนี่ยแทบจะไม่เสียใครไปเลยแล้วก็จังหวะ
quad kill ไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหมันอยู่ใน
อืม
การยิงแต่ละ
มัน
ใช่ครับ
ครั้งเนี่ยไม่ได้รับการตอบโต้เลยครับ
อยู่ในฉากออฟซิลเดดบูได้ปูนก๊อตมาเป็นการ
ปิดคือปิดฮะมาดูการปะทะตรงนี้ครับ cggg เจอกับ
steal kill นะจากเดดบูครับ
เอ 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 ครับอีกหนึ่งคู่ห้าดาวที่ต้องดูแล้วเหมือนจะเป็นเอ
โอ้โหแล้วเราต้องเข้าวงคุณผู้ชมผมบอกเลยเราเล่นยากจัด
เอที่เสียไปแล้วหนึ่งคนด้วย ส่วน เจ วีซินหน่องน็อกดาวน์ลงไปโอกาสชุบน้อยมากครับเหลือแค่เอเลนคนเดียวต้องพาอันดับไปให้ดีที่สุดฮะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เจ็ดทีมครับคุณผู้ชมขอ top ห้าก่อนเลยอันดับแรกครับแล้วหอยสังครับผมนะได้งาน
เสียปูนก๊อฟไปก่อนด้วยฮะงานนี้งานยากแต่ว่าหอยสังยัง สุดคลาสสิกอยู่แล้วไอ้หนุ่มคนนี้
โอ้โห
ซี จี ก็มาเหมือนทีมโลโก้หิวเดือดที่จะ on fire เหลือเกินนะช่วงนี้
ยิงยับเหมือนกันคุณผู้ชมวันนี้ครับแล้วจัมเปอร์น็อกสมิงครับผมนะเดลต้าเอ็กโบราณน็อกสาคูครับ
อ้าว ระเบิดสวยๆจากตัวของจัมเปอร์ฮะ
หลายทีมเหลือเกินนะคุณผู้ชมตรงนี้ครับ
ปาไปแล้วเช็คมาระเบิดตรงนี้ยังติดทางด้านของโคโน่อยู่แล้วเดลต้าเอ็กครับไปมุมเปิดแบบนั้นไปมุมเปิดแบบนั้นรีเทิร์นช่วยจ่าย damage ไปแต่ว่าเป็นทางด้านไก่ปิ้งที่เข้ามายิงแพทริกน็อกดาวน์ลงตรงนี้ไปก่อนครับ
แล้วเก็บงานเรียบร้อยโบราณได้คิวไก่ปิ้งน็อกแพทริกครับผม มันยิงกันหลายทีมมากเอเรนครับผมนะได้จัมเปอร์เอ็กครับผม
ได้ชุบแหละเพราะว่าอยู่ในบ้านแต่ว่าเอเลนเข้าไปเล่นกับจัมเปอร์เอ็กน็อกดาวน์ซ้ำลงไปเหมือนกันนะ
โอ้ฟ็อกเอ็นได้สมิงต่อครับแล้ววางกับระเบิดเอาไว้ครับตรงนี้ครับสำหรับเดลต้าเอ็กไก่ปิ้งครับแล้วมีระเบิดมาเรื่อยเหลือสี่สิบทันทีครับตรงนี้
โอ้โหช้ากันแบบนี้สดๆเลยนะแต่ว่าวิ่งไปหาใครไม่หาไปหาฟ็อกเอ็นนะ เหลือที่รอดักอยู่แล้วอะสถานการณ์เริ่มได้เสียเปรียบเหลือเกินนะเอเลนเก็บไปสองเลย
CGGG ผมยังไม่เห็นภาพแต่รู้สึกว่าเข้าวงได้แล้วครับผมนะสำหรับ CGGG ครับ
ยังไงดีฮะปิ่นโตเหมือนจะเข้ามาเป็นมือที่สามอะยิงเคาะตรงนี้ยิงอยู่เรื่อยๆฮะคนอยู่ในบ้านเองเดลต้าเอ็กก็ไม่รอดนะ
แล้วจบไปครับผมนะสำหรับเดลต้าเอ็กครับผมโอ้โหวันนี้ครับฟอร์มร้อนแรงมากครับแล้วเดดบูเอ็มเจ็ดสิบเก้า
เสียร่วง ตรงนี้ได้สวยอะ
ใส่ด้านของบลูโน่ครับ
ใช่ครับการมาหน้าตีชั้นนำชนะเด็ดบูเมื่อสักครู่ระเบิดใส่ตัวของบูโน่ไปเหมือนกันและเคลจีเจคิวคิวอยู่คนเดียวตรงนี้มาที่พยายามที่จะเคาะอยู่โจมาริลารู้แล้วว่ามีคน
โอ้โหหลายทีมแล้วเกินแล้วเดดบูได้คาราเมลจากระเบิดครับผม โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผมนะคุณผู้ชมครับเดดบูครับเก็บงานไปครับผมนะเรียบร้อย Attack All Around จบอันดับที่หก
รู้แล้วว่ามีคนกำลังแบบนั้นเคาะสิ่งกำบังให้แตกแล้วเอจบอันดับสิบไปไปจบด้วยฝีมือของซี จี จี จีครับพี่บอก
โอ้โหซี
CGGG ตอนนี้ kill โคตรเยอะฮะ
จีมามากครับสำหรับเกมนี้แต่ว่าปิ่นโตยังเหลือกันครบสี่คนเหมือนกันเค
ผมว่าเป็น kill leader และเรียบร้อยตอนนี้แล้วเดดบูน็อกทางด้านของ
โอ จี ฮะ เจเอ็กซ์ อยู่ในพื้นที่ที่อันตรายที่เดียวกับโอซาก้าด้วย
เจเอ็กซ์ no kill ไปอีกครับแล้วเก็บงานเรียบร้อยโดยเดดบูครับ
อย่างนี้น่าจะไม่พ้นนะรู้แล้วฮะ ว่า เค โอจี ยังเหลืออีกสักคนหนึ่งอยู่ฮะ
โอ้โหภาพไม่จับแต่ kill เด้งรัวๆแล้ว
เป็นแค่น็อกดาวน์ เค โอจีไป
จีครับที่ขโมยคิวตรงนี้ไปได้ครับฮาร์ดี้เขามาเล่นกับเบกจังครับน็อกดาวน์ลงไปฮะวันนี้ซี
ฮาร์ดี้น็อกเอ็กจังครับผม ภาพไม่จับแต่ kill นี่เด้งรัวๆฮะ
จี จี on fire เหลือเกินครับ
คุณผู้ชมสำหรับ CGGG ครับ
ขอดูหน่อยฮะว่าว่าเขาเก็บไปกี่
ใช่ฮะ
kill แล้วครับตอนนี้เค
โอ้โห
โอจี เหลือคนเดียวแล้วคือโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดครับ เอจบไปแล้ว
ก็เกือบสิบนะ
ยิงโคตรเยอะยิงไปสิบสาม kill ยัดเค
ปิ่นโตวิ่งตัดขอบวงแบบนั้นเป็นเอฟ ไอ จีที่รับได้ครับ
รีเทิร์น
สิบสาม kill จาก CGGG ครับคุณผู้ชมครับ
return ตรงนี้ไม่ต้อง return แล้วเพราะว่ายิงใส่เดียวแล้วปิ่นโตน็อกดาวน์ลงไปสามครับ
สิบสามอะรีเทิร์น
โอ้โห
โอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดจะขโมย kill ได้ไหมฮะจังหวะ
รีเทิร์นยิงคนเดียวสามอะ
เดี๋ยวต้องดูครับเราอยู่ในวงแล้ว
นี้ครับ
เค โอ จี จบไปเลยครับผมนะอันดับที่ห้าครับเหลือสี่ทีมสามทีมปุ๊บแล้วปิโตเกมมิ่งจบอันดับที่สี่ครับ
โอ้รีเทิร์นนะจะโหดจัดไปไหนฮะในจังหวะนี้เราเก็บไปหมดเลยสำหรับตัวของปินโต
เรามีโอกาสแชมป์แล้ว
ลิงคิมิเนตจบไปฮะที่เดียวกับเค
เจวี ครับผมนะเรากำลังจะหนึ่งหนึ่งครับผมนะกับทางด้านของ CGG ครับแล้วแตก
โอจีด้วยที่ตามไปต่อตรงนี้ฮะ
พี่บอลแล้วซีจี
วงไปสองคนแล้วแตกวงไปเราเรียบร้อยเรา
จีสิบสาม kill ไปแล้วนะ
ใช่ฮะ
ชนะสิบ
สิบสาม kill ไปแล้ว
เจอกับ
สี่ kill ฮะ
แล้วจบเลยฮะคือไม่ต้องทำอะไรเลยยืนอยู่บ้านตรงนั้นแล้ววงมันบีบเข้าหาพวกเขาทั้งหมดครับ
โอ้โหเสียดายครับ kill feed นี่เด้งบับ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 
เก็บเล็กเก็บ น้อยนิดนึงก็คือปิ่นโตมาริลาก่อนจะตายเนี่ยเขาไปปิด เค โอ จี มาได้นะได้เสริมอีกหนึ่ง kill แต่ไม่สำคัญเท่าซี
สิบสี่ kill แชมป์ฮะโอ้ผมเสียดายมากที่มันเป็นฉาก
จี จี จีฮะ สิบสาม สิบสี่
off scene น่ะคุณผู้ชมเราเห็นแค่ kill feed ว่ามันมีการยิงกันมันมีการน็อกมันมีการใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เก็บอะไรเงี้ย เสียดายมากเรายิงหลายตี้มากตัดไปทีแล้วสิบสี่ kill แล้วครับ สิบ kill แบบที่ภาพไม่จับเลยครับผมนะสำหรับ CGGG โอ้โหเสียดายเสียดายตรงนี้ครับ โอ้แต่เราเดินยิงยับมากๆครับผมเดดบูครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ระเบิดครับผมนะโชว์ให้เห็นแล้วครับผมนะมีทางด้านของ เอ็ม สองสี่เก้า ด้วย นะครับวันนี้เอาจะจัดแล้วผมบอกเลยว่าผมเจิมถูกเกมแรกครับวันนี้ โอ้อย่างนี้ครับขึ้นที่หนึ่งแน่ๆฮะคุณผู้ชม โอ้สวยงามครับไม่มีอะไรพูดครับนอกจากสุดยอดครับ CGGG เกมแรกครับ หลอมๆครับยี่สิบกว่าแต้มแน่นอน นะฮะ